สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันที่ 10 เดือนกรกฎาคม ปีพ.ศ. 2564 จากเว็บไซต์ TDEDKICK.com วันนี้นะครับเรามีฟุตบอลเด็ดๆแบบคัดเน้นๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเช่นเคยครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างเรามาติดตามรับชมกันได้เลยครับแต่ก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ให้กับพวกเราด้วยครับและถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลย สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการนอร์เวย์ ดิวิชั่น 1 ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างซานเดฟยอร์ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของชาร์ปบอร์ก 08 คู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ 10 เดือนกรกฎาคม ปีพ.ศ. 2564 แข่งขันกันในเวลา 5 ทุ่มตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 4 เกมซึ่งทางด้านทางเจ้าบ้านซานเดฟยอร์ดนะครับพวกเขาไม่สามารถชนะได้เลยเสมอ 2 และแพ้ 2 เกมโดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับอยู่ที่รายการนอร์เวย์ ดิวิชั่น 1 เมื่อวันที่ 10 เดือนธันวาคม ปีพ.ศ. 2563 นัดนั้นนะครับชาร์ปบอก 08 เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซานเดฟยอร์ดผลคือเสมอกันไป 0-0 ครับผม สถิติ 20 เกมหลังสุดของทางด้านซานเดฟยอร์ดนะครับพวกเขาชนะ 4 เสมอ 9 และแพ้ 7 เกมหากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ 3 เสมอ 0 และแพ้ 2 เกมโดยนัดล่าสุดของทางด้านซานเดฟยอร์ดนะครับอยู่ที่รายการนอร์เวย์ ดิวิชั่น 1 เมื่อวันที่ 4 เดือนกรกฎาคม ปีพ.ศ. 2564 นัดนี้นะครับซานเดฟยอร์ดบุกไปเยือนทางด้านสตาร์เบกผลคือซานเดฟยอร์ดบุกไปชนะด้วยสกอร์ 0-2 ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 20 เกมหลังสุดของทางด้านชาร์ปบอก 08 นะครับ พวกเขาชนะ 4 เสมอ 10 และแพ้ 6 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ 2 เสมอ 0 และแพ้ 3 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านชาร์ปบอก 08 นะครับ อยู่ที่รายการนอร์เวย์ ดิวิชั่น 1 เมื่อวันที่ 4 เดือนกรกฎาคม ปีพ.ศ. 2564 นัดนี้นะครับชาร์ปบอก 08 เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโมน ผลคือชาร์ปบอก 08 เปิดบ้านชนะไปด้วยสกอร์ 1-0 ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมายจากสถิติ Head to Head การพบกันมาของทั้งสองทีมจะเห็นได้ชัดเจนว่าทางทีมเยือนอย่างชาร์ปบอก 08 นั้นค่อนข้างดูดีกว่าวันนี้จากการที่ชาร์ปบอก 08 ต้องมาเยือนทางด้านซานเดฟยอร์ดผมขอฟันธงว่าทางชาร์ปบอก 08 สามารถชนะทางซานเดฟยอร์ดไปได้ด้วยสกอร์ 0-1 ครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่ 2 กันเลยนะครับผมยังอยู่ที่รายการนอร์เวย์ ดิวิชั่น 1 ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างเอ็มจอนดาแลนเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเฮาเกซุนคู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ 10 เดือนกรกฎาคม ปีพ.ศ. 2564 แข่งขันกันในเวลา 5 ทุ่มตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 5 เกม ซึ่งทางด้านเอ็มจอนดาแลนนะครับพวกเขาชนะ 1 เสมอ 2 และแพ้ 2 เกม โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับอยู่ที่รายการนอร์เวย์ดิวิชั่น 1 เมื่อวันที่ 3 เดือนธันวาคมปีพ.ศ. 2563 นัดนั้นนะครับเฮาเกซุนเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอ็มจอนดาแลนผลคือเสมอกันไป1-1 ครับผม สถิติ 20 เกมหลังสุดของทางด้านเอ็มจอนดาแลนนะครับพวกเขาชนะ 5 เสมอ 10 และแพ้ 5 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาไม่สามารถชนะได้เลยเสมอ 2 และแพ้ 3 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านเอ็มจอนดาแลนนะครับอยู่ที่รายการนอร์เวย์ดิวิชั่น 1 เมื่อวันที่ 4 เดือนกรกฎาคมปีพ.ศ. 2564 นัดนี้นะครับเอ็มจอนดาแลนบุกไปเยือนทางด้านลีนสตอมผลคือเอ็มจอนดาแลนบุกไปแพ้ด้วยสกอร์2-1 ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 20 เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างเฮาเกซุนนะครับ พวกเขาชนะ 6 เสมอ 9 และแพ้ 5 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านเฮาเกซุนนะครับอยู่ที่รายการนอร์เวย์ดิวิชั่น 1 เมื่อวันที่ 4 เดือนกรกฎาคมปีพ.ศ. 2564 นัดนี้นะครับเฮาเกซุนเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทอมโซ่ ผลคือเฮาเกซุนสามารถชนะไปได้ด้วยสกอร์3-1 ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมาย จากสถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีม ตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 5 เกม จะเห็นได้ชัดเจนว่าทางทีมเยือนอย่างเฮาเกซุนนั้นค่อนข้างดูดีกว่า วันนี้จากการที่เฮาเกซุนต้องบุกมาเยือนทางด้านเอ็มจอนดาแลนผมขอฟันธงว่าเฮาเกซุนสามารถชนะทางเอ็มจอนดาแลนได้ด้วยสกอร์0-2 ครับผม เรามาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่ 3สำหรับวันนี้นะครับผมยังอยู่ที่รายการนอร์เวย์ดิวิชั่น 1 ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างไวกิ้ง เอฟเค เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสตอมก็อตเซ็ทคู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ 10 เดือนกรกฎาคมปีพ.ศ. 2564 แข่งขันกันในเวลา 5 ทุ่มตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 4 เกม ซึ่งทางด้านไวกิ้ง เอฟเค นะครับพวกเขาชนะ 2 เสมอ 2 และไม่แพ้เลยโดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับอยู่ที่รายการนอร์เวย์ดิวิชั่น 1 เมื่อวันที่ 4 เดือนตุลาคมปีพ.ศ. 2563 นัดนั้นนะครับไวกิ้ง เอฟเค เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสตอมก็อตเซ็ทผลคือเสมอกันไป2-2 ครับผม สถิติ 20 เกมหลังสุดของทางด้านไวกิ้ง เอฟเค นะครับพวกเขาชนะ 6 เสมอ 9 และแพ้ 5 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ 2 เสมอ 2 และแพ้ 1 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านไวกิ้ง เอฟเค นะครับอยู่ที่รายการนอร์เวย์ดิวิชั่น 1 เมื่อวันที่ 3 เดือนกรกฎาคมปีพ.ศ. 2564 นัดนี้นะครับไวกิ้ง เอฟเค บุกไปเยือนทางด้านโบโดกิม ผลคือเสมอกันไป2-2 ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 20 เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนสตอมก็อดเซ็ทนะครับ พวกเขาชนะ 6 เสมอ 7 และแพ้ 7 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ 1 เสมอ 2 และแพ้ 2 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านสตอมก็อดเซ็ทนะครับอยู่ที่รายการนอร์เวย์ ดิวิชั่น 1 เมื่อวันที่ 5 เดือนกรกฎาคมปีพ.ศ. 2564 นัดนี้นะครับสตอมก็อดเซ็ทเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวาเลนกาผลคือเสมอกันไป 1-1 ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมาย จากสถิติ Head to Head การพบกันมาของทั้งสองทีม ตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 4 เกม ซึ่ง 4 เกมนั้นทางทีมเยือนสตอมก็เสร็จนั้นไม่สามารถชนะได้เลย เป็นทางไวกิ้ง เอฟเค นะครับชนะ 2 และเสมอ 2 เกม วันนี้จากการที่ไวกิ้ง เอฟเค เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสตอมก็เสร็จผมขอฟันธงว่าไวกิ้ง เอฟเค สามารถชนะไปได้ด้วยสกอร์ 1-0 ครับผม ส่วนข้อมูลคู่อื่นและรายละเอียดต่างๆ เพื่อนๆสามารถเข้ามาดูกันได้ที่เว็บไซต์ tdedkick.com สดทุกแมตช์ครบทุกคู่รู้ผลเร็วก่อนใคร ส่วนการวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้ขอเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการประกอบการตัดสินใจ เพื่อนๆสามารถตามได้ส่วนได้ไม่ว่ากันครับผม และในส่วนของวันนี้ตัวผมต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้เพื่อนๆเชียร์บอลอย่างมีความสุข และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ